สวัสดีครับเจโรธนภัทรครับ
สวัสดีค่ะ แพรวาเซียค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินค่ะ
เอนะครับอ่ะข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณลุงเลี่ยมบุตรจันทรานะครับเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่จังหวัดฉะเชิงเทราคุณลุงเลี่ยมนี่ครับหันมาทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับแล้วก็มีการปลูกป่าในพื้นที่ของตัวเองได้
ค่ะ ถูกต้อง
จนทุกวันนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีอยู่มีกินได้เนี่ยเพราะป่านะครับอ่ะเรื่องราวของคุณลุงเลี่ยมจะเป็นอย่างไรเชิญชมพร้อมๆกันครับ
พอขึ้นมาสักพักพอเดือน
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหนักแค่ไหน ตลาดใหญ่จะปิดตัวลงอย่างไร
เดือนมิถุนาก็เดือนมิถุกินได้
ก็ไม่สามารถส่งผลกระทบกับนายเลี่ยมบุตรจันทาปราชญ์เกษตร
เพราะว่า เอาไปหมักทำไวน์โอ้สุดยอดเลย
ผู้ที่ถูกยกย่องให้เป็นผู้ที่รักษาสมดุลธรรมชาติให้สร้างอาหารได้อย่างดีเยี่ยม
อันนี้ ขนุนได้กินไหมลูก ขนุนก็มีขนุนได้กิน
จากที่ดินที่เคยว่างเปล่าถูกพลิกฟื้นให้กลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทั้งพันธุ์พืช อุดมสมบูรณ์ทั้งความสุข ในชื่อที่ว่าบ้านสวนออนซอน ที่นี่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน เป็นสิ่งเดียวที่พ่อเลี่ยมยึดถือมาโดยตลอด ผ่านมานานกว่ายี่สิบ
หนูลองเคี้ยวๆดูดิ
ปีทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พ่อเลี่ยมสารภาพ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน
อย่างนี้อร่อย
เคยติดเหล้าจนเสียระบบการเงิน หันมาปลูกเกษตรเชิงเดี่ยวก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเจอทางออกด้วยการปลูกพืชแบบผสมผสานและปลูกป่า ทุกวันนี้แทบจะไม่ต้องใช้เงินในการซื้ออาหารรายวัน เพียงแค่เดินเข้าสวนก็เหมือนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต
ตื่นเช้ามาครอบครัวก็มาสวนก็มีผักมีปลาอยู่ในในสระเราก็มีปลา ก็พอแล้วก็มีอาหารกิน แต่พอทำไปทำมาเนี่ย แต่มันต้องหาบน้ำรดผักทุกวัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยปีนี้ตรงนี้เริ่มปลูกผักปี สี่สิบ พอปี สี่สิบสอง เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งอายุมากหาบน้ำรดผักไม่ไหวทำไงก็เลยนึกถึงพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก็เลยปลูกตามนั้นเลยลูกตามแปลงผัก ปลูกไปหาบน้ำรดผักไปรดต้นไม้ไปปลูกไปปลูกมากลายเป็นป่าที่เราเห็น
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เป็นสิ่งที่พ่อเลี่ยมเริ่มทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทุกวันนี้ต้นไม้เติบโตจนสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง ทั้งให้ร่มเงา ให้ผลผลิต รวมถึงให้เมล็ดพันธุ์ที่สามารถนำไปจำหน่ายได้ สวนผักทั้งหมดนี้ปลูกด้วยใจไร้สารเคมี เริ่มจากการปลูกรับประทานในครอบครัว เมื่อเหลือจึงนำไปขายเป็นรายได้เสริม สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร เพราะไม่ว่าจะเจอวิกฤตใดๆ ยังคงมีความสมดุลที่เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้
ซึ่งแนวทางการปลูกป่าของลุงเลี่ยมเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
ก็คือใช้วิธีการปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์
อืม
สี่ อย่าง
ครับ
ปลูกป่า สาม อย่างก็คือว่าปลูกต้นไม้ที่สามารถใช้งานได้
อืม
ใช้กินได้ แล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นประโยชน์ก็จะค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีสภาพป่าที่เหมือนกับป่าจริงๆ
ใช่ ครอบคลุมจริงๆนะครับ เพราะว่าประโยชน์ สี่ อย่างที่ว่าเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือได้ไม้เศรษฐกิจนะครับ เอาไว้สร้างบ้าน หรือว่าเอาไว้จำหน่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองนะครับ ก็คือมีพืชผักสมุนไพรไว้รับประทานนะครับ อย่างที่สามครับ มีไม้เอาไว้ใช้สอยต่างๆ แล้วก็สุดท้ายครับ ได้สร้างความสมบูรณ์แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ดีมากๆเลย
ดีมากเลย จากเรื่องราวของลุงเลี่ยมมาต่อที่ชาวชุมชนไทยเวียงวัดคีรีวันจังหวัดนครนายกกันต่อเลยนะคะ
ครับ
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยที่อยากจะพาไปดูกันค่ะ ก็คือเป็นชุมชนที่มีการพึ่งพาอาศัยป่าไผ่เป็นหลักในการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะคะ
อืม
ได้ใช้ประโยชน์จากไผ่เนี่ยตั้งแต่รากไปจนถึงต้นคือครบทุกส่วนเลยนะคะ
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าป่าไผ่จะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ อยากรู้ไหมคะว่าป่าไผ่มีประโยชน์อะไรบ้างติดตามชมพร้อมกันค่ะ
เมื่อเข้าหน้าฝนต้นไผ่จะเริ่มแตกหน่อออกกิ่งก้านและใบจนภูเขากลายเป็นสีเขียวขจี คือภาพจำที่ชาวบ้านชุมชนไทยเวียงวัดคีรีวันจังหวัดนครนายกคุ้นเคยมาหลายชั่วอายุคน วิถีชีวิตที่อยู่กับป่าไผ่ทำให้ชาวบ้านมีภูมิปัญญาในการใช้ประโยชน์จากไผ่ตั้งแต่รากถึงยอด แม้กระทั่งใบที่คนไม่นิยมกินเพราะแข็งและแหลมคม ชาวบ้านก็ยังนำมาประยุกต์เป็นน้ำชาใบไผ่และทำเป็นไข่เค็ม ชาใบไผ่เป็นเครื่องดื่มที่แทบทุกบ้านในชุมชนทำเป็น เพราะมีวิธีการทำไม่ซับซ้อน เพียงนำใบไผ่มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนนำไปคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนๆ มีเคล็ดลับที่การใช้มือเปล่าลงไปคั่วในกระทะ เพื่อเป็นการเช็คไม่ให้ไฟแรงจนเกินไป เมื่อใบไผ่แห้งกรอบก็จะได้ชาใบไผ่ที่นอกจากจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ยังเป็นวัตถุดิบสำหรับการทำไข่เค็มชาใบไผ่ เพียงนำเกลือและดินสอพองมาผสมกับน้ำชา จากนั้นนำไปพอกไข่เป็ดและคลุกด้วยใบไผ่ หมักทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จะได้ไข่เค็มชาใบไผ่ ที่มีทั้งกลิ่นหอมจากใบไผ่ และยังสามารถเก็บไข่เค็มได้นานยิ่งขึ้น เพราะใบไผ่มีสารต้านแบคทีเรีย
เราก็เห็นว่าไผ่เนี่ย มันน่าจะใช้ประโยชน์ได้อีกหลากหลายอย่างไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ก็ได้เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยต่างๆ อย่างเช่นการเผาถ่านไม้ไผ่นะคะ ในพื้นที่เราโดยที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็ได้มาช่วยเรานะคะ ในการช่วยรณรงค์ให้ชาวบ้านใช้สิ่งที่เหลือใช้ในพื้นที่เนี่ยเอาเข้ามาใช้ จากการที่เรามีการเพิ่มมูลค่าตัวไผ่ให้เกิดขึ้นนี่แหละค่ะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้เกิดสินค้าที่ที่ไม่เคยทำคนที่ผ่านไปผ่านมาและแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่เห็นเรานะคะ แล้วเราก็มีเพจของชุมชนเราเองด้วยนะคะ ก็มีการค้นค้าค้นคว้ามาหาเรางั้นก็จะมีแขกเนี่ยเข้ามาแวะเวียน
ในช่วงหน้าฝนที่หน่อไม้เริ่มแทงดิน นอกจากการเก็บมากินสดและทำหน่อไม้ดอง ชาวบ้านยังนำมาแปรรูปเป็นหน่อไม้หยอง เพียงนำหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วมาฉีกให้เป็นเส้นและตากแดดจนแห้ง นำมาผัดกับซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายแดง จนเครื่องปรุงซึมเข้าไปในเนื้อหน่อไม้ ก็จะได้หน่อไม้หยองของกินเล่นแสนอร่อยรสชาติคล้ายหมูฝอย ที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน จากการจำหน่ายผ่านร้านค้าชุมชนที่วัดคีรีวัน
วัดเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์กลางหลายๆอย่าง ดังนั้น ถ้าวัดเราเป็นศูนย์กลางแล้ว หนึ่ง ถ้าเราให้การสนับสนุนโดยทำเป็นตลาดชุมชน เราก็ทำตลาดเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมาขายของกัน โดยไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย ญาติโยมทั้งหลายคนที่มาเที่ยวบ้านเราเนี่ย เขาไม่ได้มาเที่ยวเพื่อดูตึกรามบ้านช่อง ไม่ได้มาเที่ยวเพื่อดู ดูสิ่งที่มันอลังการอะไรไม่ใช่นะ ที่เขามาดูบ้านเราหนึ่งเรามีภูเขา สองมีแม่น้ำ สามมีทุ่งนา สี่มีป่าไม้ ถ้าเราอนุรักษ์ ทั้งสี่อย่างนี้ได้นะ คิดว่า ทำให้การท่องเที่ยวนั้นมันยั่งยืน
นอกจากชาใบไผ่และไข่เค็ม ในชุมชนยังต่อยอดทำเมนูใหม่ๆจากไผ่เช่นหน่อไม้หยอง เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว และทำให้ชาวบ้านในชุมชนไทยเวียงวัดคีรีวัน สามารถรักษาวิถีชีวิตกับป่าไผ่ต่อไป
เอาจริงๆเพิ่งรู้เลยนะคะว่าใบไผ่เนี่ยสามารถใช้ชงเป็นชาได้ด้วย
อืม
แล้วก็มีหลายส่วนของไผ่เนี่ยที่มีประโยชน์หมดเลย หน่อไม้หยอง
นี่ไง
เพิ่งเคยเห็นนะ
เนาะ
อาจจะคล้ายๆกับอารมณ์หมูฝอยหมูหยองแต่ว่ารสชาติน่าจะเป็นเอกลักษณ์อยากชิมพูดเลย
หมูหยอง ใช่อย่างที่แพรบอกนะฮะว่าต้นไผ่นี่คือใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่หน่อยันใบเลยทีเดียวทุกส่วนจริงๆนะครับเอาเป็นว่าใครที่มีโอกาสนะฮะก็ลองไปชิมดูหน่อไม้หยองนะฮะถ้าเกิดมีโอกาสผมก็จะไปชิมด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ต้อง ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับหรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี
Facebook และ YouTube ของเรานะคะที่ slash เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ ไลน์ at ที่ at เอ แอล ที วี สี่ รวมถึงอีเมลของเราด้วยนะคะ มีอะไรติชมสามารถพิมพ์เข้ามาได้ที่ have a news day
อืม
at a l t v dot t v ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้จันโลกับแพรวขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ